สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องผู้เขามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official อันมื้อเช้ารถขายสมมาก ขายสมปลาสมไข่แล้วก็ มัมใส่มัมไข่ปลา ซื้อแล้วว่าซั่นแต่ว่าบัดนี้พี่น้อง
เอาบ่บ่ได้กวน
สิพาไปเบิ่งอัน เขาเจ้ากำลังสิคั่นสม เอา แล้วล่ะวะ
ท่านดอก
โอ้ย
เนี่ยมันเหลืออยู่เนี่ย
มันเหลือ
พี่น้อง
จะได้ไหม
อยู่ในอยู่ใน เขาเอิ้นสกูบ่หรือเอาเอิ้นหยังก่อน
ว่าแต่สิเห็นลงคลิปยังบอกว่าเป็นเนี่ย
เขาเอิ้นหยังนี่เขาบ่เขาเอิ้นหยังนี่
สวรรค์
สะบัน
เออสวรรค์มั่งออกมาแล้วเหลือชิ้นนี่ว่ามันอยู่ใสพี่น้อง เออผู้เป็นสร้างสิฮู้จักว่าชิ้นนี้มันอยู่หม่องใดแต่ว่า
สั่งตัวสั่งตัวที่
เบิ่งดูพี่น้อง
นัดเดียว
ทั้งน็อตเหลือทั้ง
โอ้ยเจ้าเนี่ย
ทั้ง บ่ จะฮู้จักว่า
เงืดไหล
เป็นสร้างสอมหรือสร้างมั่งจะได้เลยนี่
สร้างมั่ง
เป็นสร้างมั่งพี่น้องโอ้ยมาบ่ทันมูลเอเลวนี่
ที่มั่งแบบใด ที่มั่งแบบบ่
เอาแต่ว่าเอาเอาเอาละบัดนี้นี่ตัวนี้มันเหลือนี่
เดี๋ยวไปใส่ใส่
สิใส่ใส่บัดนี้เอา
ใส่ห้องไหน
ตัว อันนี้หูจักอยู่เอาใส่นี้เสร็จแล้วตัวนี้หูจักอยู่เนี่ย
เออ เออ ตัวนี้ฮู้จักอยู่
นี่แล้วเรา
แล้วใส่นี้
เอาใส่ เอามีหม่องใส่ เอาพี่น้องเบิ่งน็อตอยู่สามตัวสิใส่หู้ใดบัดนี้ เบิ่งซอยกันเด้อเอา
เรากำลังประกอบอยู่
โอ้ย
บ่ทันได้เบิด
อยู่ นี่ล่ะพี่น้องบ่ต้องไปเข้าร้านซ่อมสร้างบ่อึดบ่อยาก แต่ไม่ยิงจื้นกับช่างใช่เนาะ
มีสร้างลือหั่นบ่
อันนี้สร้างลือ เบิ่งดูกำลังงุ่มอยู่ว่าจะได้กินสม
อืม เราตองมาเนี่ย
สมสวรรค์สมสวรรค์
เราตองมาเนี่ย
ตองกับกระเทียมพอดีเลย
ครบอยืนบ่น็อตบัดนี้
เอาบ่พอ
ฮะ
เราบ่
บ่ได้เฮ็ดเสียใส่ตัว
บ่
แต่ว่าเศษสิ้นเหลือเนี่ยมันเอามาแต่ใส่เดียวออกจาก
อยู่ในตัวนี้แล้ว
อยู่ในเอาเอาสิเป็นจังไดพี่น้องมันได้เหลือเศษนี่บาดเนี่ย
ติดบ่สวรรค์
ประกอบแล้วแล้วมัน
เรื่องเครื่องประกอบแล้วเนาะ
เออ
เชี่ยวไปใส่บาดนี่
สิเอาใส่ใส่ตัวนี้บาดนี่
อืมไว้หั่นล่ะ
ฮะเอาติดไว้นี่บ่
อะไรมัน
ฮะอะไรบ่
เออสำรองมา
จะ อะไรอะไรซ้ำร่องนะพี่น้องเนี่ยนี่เอาออกมา
อืม
เอาออกมาจากในจากในสวรรค์
มันบ่ดีเปลี่ยนออกมามันไม่ใช่แล้ว
อืม น็อตโคบอยู่เป็นบ่
เออ
แล้วแล้วที่มันตั้งใจที่
มันไม่ใช่แล้วหั่นน่ะ
อืมเอาล่องล่อง ล่องเบิ่งบัตรติดบ่
ควนควน
กวนกรุ๊บเหรอ
ห่อนอยู่ฮะ
อ่อน อากาศมันอ่อน อากาศมันอ่อนหรือมันสั่น
บ้านนั้น
สั่นทุกห่อน
เจออันบ้านไหน ไปสามคนเนาะ
ขันอยู่แต่เช้าๆพี่น้อง
คุย
แต่ว่าอะไรเลียนี่มันมาจะใส่ตัวนี้พี่น้อง
กายนี่
อืม
เป็นได้สูตรไม่มากนะ
เพิ่นว่าเพิ่นซ่อมเป็น เอาเสียบปลั๊กเบิ่งบัดนี่ตัวไผตัวบ้านได้อย่าบอกเด้อ อย่าบอกเด้อผู้อยู่ไกล เฮ้ยโอ้โอ้โอ้สอด บ่ติด บ่ติดบ่ติดนี่ข่อยว่าตัวนี้นะตัวนี้นะตัวนึงเนี่ยเนี่ย ตัวนี้นะตัวนึงเนี่ยมันมาแตะใสเนี่ย
หมดติดเลยว่ะ
บ่ติดพี่น้องบ่ติดตอนเอามาที่แรกติดอยู่แม่นบ่
โอ้ยสบายมันห้าง
ก็ได้สอง
บ่ว่าที่แรกติดบ่ลุงยุ่น
ติดตัว
พอจะสมแล้วพี่น้องบาดเอาไปเสียบปลั๊กบ่ติด ก็ยังว่ามันเศษเนี่ย
ตัวนี้อยู่ออกจาก
เอา
ตัวค่ำตัวนี้วะ
มันมันต้องมีตัวค้ำค้ำสวิตช์ของมันน่ะ
เออตัวค่ำไหมเนี่ย
เอาพี่น้องเบิ่งอีกมาอีกต่อไปพี่น้อง มาออกมาเบิ่ง
ก็ติดซ้ำบาน
บ่ติดบาดเนี่ย
จะมาจำเพื่อนจะมาเลย
สอบไหมสอบไหม
ว่าว่าว่า
พอดอก
มันจะไปเห็นงานแล้ว
เอาสิสิไปเฮ็ดงานอยู่
เวลา
เจ้าเสือไปใส่งานได้จังได
ใช่ล่ะ อะไรมันอยู่ใส่บ้านเนี่ย
ใส่หุ่นนะมึง
เอาไป
จะมาเห็นเงินเลย
พี่น้องเอ้ยมาขอเบิ่งแน่อะไรเนี่ย
เนี่ยเรียกไปสองเครื่องแล้ว
แล้วไปสองเครื่อง
แล้วไปสองเครื่องเครื่องเนี่ย
เครื่องที่สามมาติดเลย
สมัครตีบ่สมัครตีบ่
ติดเบิดเครื่องน่ะ
ติด
ลองเบิ่งดู
เสียบลูกเสียบโอ้ย
ตอนนี้ก็ได้
นายเด้
ติดสองเครื่องเครื่องที่สามมาติดเลย
เออ แต่ว่าเครื่องนี้ไม่อะไรมันเหลือดิมันบ่ติดเด้พี่น้อง ขอว่าซ่อมไหมซ่อมไหม
เครื่องนี้มันต้องส่งเข้าศูนย์
ศูนย์ใด
ว้าว
ศูนย์โตโยต้า
พูดแล้วเนาะ
ติดครับซ่อมเครื่องแรกติด
เครื่องนี้ก็ติด
อ่า แต่ว่าเครื่องนี้นี่อะไรเหลือนี่มันเป็นหยังคือบ่ติด
ถ้าเครื่องเนี่ยมันต้องไป เช็คไหม
เออ
อยู่เฮียน
ไปเฮ็ดที่ไหนที่
ติดบ่ ติดเครื่องนั้นก็ติด
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวพิจารณา ไปแล้วพี่น้อง
ทางไปแล้ว
ไปแล้วสร้างไปแล้ว โอ้ มันบ่แม่นสร้างซ่อมดอกอันนี้มันเป็นสร้างมั่งเด้อเนี่ย พี่น้องเอ้ย
นี่หลังกันซ้ำ
เออ มันเป็นจังสันตัวพี่น้องบอกแล้วบอกว่าอย่ามั่งมั่งแล้วอะไรเหลือน่ะ
บ่ได้เอาบ่ได้เอาเครื่องมือมาครบมือเนี่ย
มันเป็นตัวค่ำเลยเนี่ยเนี่ยอยู่ใต้ท้องมันเนี่ย
เออ
เนี่ยมันใต้ท้องช่วงนี้เลย
เราสิไปเฮ็ดสองแล้ว
เราฝ่าวฟังสิไปเฮ็ดงานพี่น้องก็เลยได้ซ้ำใดก็เอาเพราะฉะนั้นแล้วว่า
แต่ว่าว่าตัวเจ๊แดงเมื่อกี้ไหม
ตัวสองเครื่อง
แต่ว่าสิไปซ่อมอีกอยู่แม่นบ่
เจ๊แดงหน่อยเมื่อกี้นะ
เอาจะไปสอบอีกอยู่
บ่ว่ามันใส่
บ่
มื้อนี้จะไปเฮ็ดงานก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรมันบ่จู
เดี๋ยวดอก
เดี๋ยวนำเบิ่งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปซ่อมอีกอะไรเหลือเด้อพี่น้องเด้อตัวดีเด้อ ไปเฮ็ดงาน
เฮ็ดงานได้บัด
เออ
โอ้ทำงานตลอดเวลาได้
โดยโดยโดย
โดย
ช่วยกินของไป
เรามาตั้งแต่พุ่นละ
กินแล้ว
ทั้งสปปลาวเรามาเป็นเคยบ้านหมอแต่ว่าแม่ยายจืนบ่ได้อยู่สปปลาวเด้แม่ยายจืนอยู่เอาหนองวัวซ้อ
ลูกกิน เอาฟังมา
ไล่นี้เราว่าสันสร้างกันไหนไล่นี้เราว่าสัน
มา มาเป็นเคยไล่นี้แล้วอะไรเหลือนี้อย่ามาสอบข่อยว่าเสียวมาสอบอยู่
ใจยังไง
ห้องข่อยก็บ่ติดคือกันแต่ว่าไฟ
ไข่ไข่ ปากไข่เหรอ
อ่าติดติดตัดตัด
บ่
เอ่อเวลามันทำงานหนักนี่มันสิอ่อนข่อยย่านมันทานมันเบิดอยู่ของข่อยน่ะ
โอ้จวนโอ้จวนมาเลยนี่เด้อเด้อ
เวลาเฮาไป
มาเอาเอามาเลยมาไม่ถอดดอก
ไปจอไหมสวรรค์ข่อยไหม มันติดอยู่เฮาเฮาเสียบเฮาเปิดสิมันติดอยู่แต่ว่าเวลาเฮาไปทำงานเนี่ย มันบ่บ่มีแห้งแหม
ผ่าน
นั่นแหละ
เปลี่ยนถ่านไหม
อืมเขาก็ว่าสิเปลี่ยนถ่านมาอยู่เอ้า
มันเบิดมันเยิน
เล็กๆน้อยๆให้พี่ให้น้องเห็นการเป็นอยู่ กับสร้างกับช่างม่างเด้อบ่แม่นสร้างซ่อมเพิ่นเพิ่นมาซ่อมเพิ่นมาม่าง แต่ว่าอะไรเหลือเอาเอาไว้สำนีสกอนพี่น้องเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมอย่าข้ามโฆษณา เป็นกำลังแรงใจให้ยายจื้นเพชรบ้านแพงหรือช่องยายจื้น ลำเพลิน Official ได้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณที่เขามาเบิง ให้พี่น้องมีความสุขความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีโควิดให้หนี้ไปให้ไกลห่างอยาสิมา ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ เอา ขอบบุญขอบคุณ สวัสดีจ้า ตำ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 โอ้ย
ว่า